ภาพยนตร์คือ
อือฮึ
เอ่อรู้จักเอ่อนักแสดงที่แบบว่าเคยเล่นภาพยนตร์มาก็มีโอกาสได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นอะไรที่เอ่อ
อืม
ดูแล้วแบบว่าเจ๋งเนาะ
ยาก
อืม
ใช่แต่แล้วมันก็ยากมากด้วยค่ะ
เพราะว่ามันต้องเล่นสามมุม
เออใช่
อืม
ค่ะแบบว่าเหมือนแบบว่าคือเรารู้สึกว่าคนที่เล่นหนังเจ๋งเนาะแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างคือละครเวทีค่ะ
อืม อา
เออแบบรู้สึกแบบว่าโหเก่งจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา นะฮะ โอเค เรากลับมาพูดถึงเรื่องของเพลง เพราะแน่นอน The Star นี่ก็จะพูดกันถึงเรื่องของเพลงใช่ไหมฮะ เอ่อ คิดว่างานในเรื่องของเพลงต่อๆไปนี้ แกรนจะมีอะไรส่งมาให้ฟัง นอกจากเพลงประกอบละครบ้างไหม
อ๋อค่ะตอนนี้ก็เอ่อกำลังอยู่ในช่วงคุยกันอยู่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามด้วยนะคะ
ครับผม แหม อ้อน อ้อน ซะ แล้วดิวอะฮะ
<laughs>
ครับผม เรื่องเพลงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เหมือนกันครับ คล้ายๆกันก็คือตอนนี้ก็อยู่ในช่วงคุยกันอยู่
อืม
ใช่ครับ แต่ว่าก็น่าจะรอว่าจะมีเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับผม
อืม ตอนนี้ก็ติดตามงานที่ส่ง ส่งมาให้ฟังก่อนหน้านี้
ใช่ครับผมสำหรับผู้ฟังนะครับที่ยังไม่มีเอ่อเพลงทั้งหมดของผมและแกนเป็น
อา อะฮะ
ที่ครอบครองนะครับ
บวกเขา
ครับผมก็ดอกจันหนึ่งสองสามนะครับ
ฮะ
รหัสศูนย์หนึ่งสามสองนะครับของผมและของแกรนล่ะเออ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสี่สามแล้วก็กดโทรออกด้วย
อา
ใช่ครับผมแต่หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมกดดอกจันหนึ่งสองสามแล้วกดรหัสแล้วปุ๊บทำไมไม่ได้เพลงมาลืมโทรออกครับเออลืมไม่ได้ครับ
นะคะ
นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะในช่วงนี้ที่ศิลปินนอกจากจะต้องจำงานของเราแล้วยังต้องจำรหัสดาวน์โหลด
ใช่ค่ะ
<laughs> ด้วยใช่ไหม โอเค
<laughs>
โอเคนะฮะ ก็วันนี้ก็สนุกสนุกกันที่เราคุยกันในเรื่องตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ก็อยากให้ฝากอะไรไว้นะฮะในในส่วนของงานของเรา
ครับผม
แล้วก็ผลงานต่อๆไปที่ติดตาม จะเริ่มที่ดิวก่อนฮะ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับอยากจะฝาก The Star หกครับพี่
ครับผม
ครับผมเพราะว่าวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้ก็จะ on air เทปแรกแล้วเป็นประมวลภาพการแข่งขันในแต่ละภาคครับผมก็อยากจะให้ติดตามกันเยอะๆเพราะว่าน่าจะมีอะไรที่แบบว่าน่าสนุกนะ
ครับ อืม อืม
ใช
เพราะว่า The Star เนี่ยเข้มข้นทุกปีเลย
่ค่ะ ใช่ค่ะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็ในส่วนงานเพลง
ครับผมก็อยากจะฝากซิงเกิลใหม่ด้วยครับ
ครับ
หัวใจกั้นฟ้าครับผมเป็นซิงเกิลที่เป็นเพลงจากละครเรื่องอยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้า
อืม ครับผม
ใช่ครับผม
ไม่ได้เป็นพระเอก แต่ก็ร้องเพลงประกอบแล้วก็เพลงเพลงเข้า
ใช่ครับผม ไม่ได้เป็นน้ำเชี่ยวแต่ก็เป็น
<laughs>
น้ำเปรี้ยวก็ได้
<laughs> ไม่ร้องเพลงร้องเพลงเป็นตัวแทนของพระเอกอย่าง
ใช่
อ่า
นี
ใช่
อ่า
้
อืม
โอเคครับ แกรนครับผม
ค่ะแกรนนะคะตอนนี้ก็ต้องขอฝากทั้งงานเพลงและงานละครด้วยนะคะก็สำหรับละครอยากอยู่ตะวันไว้ที่ปลายฟ้านะคะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้นะคะอยากแนะนำให้ลองติดตามกันดูนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เออสนุกมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันมีทั้งหลายรสชาติมากทั้งเป็นแบบบูแอคชั่นโรแมนติกดราม่าทุกอย่าง
ครับ
อืม
เลยค่ะ
อืม นะ
แล้วก็เป็นละครเรื่องแรกของแกรนที่แกรนก็ตั้งใจทำมากๆทุ่มเทมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะทางช่องห้านะคะเวลา
ครับผม
สองทุ่มครึ่งนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสค่ะ แล้วก็เพลงประกอบละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ
นะฮะ <laughs>
เก็บไว้ในหัวใจค่
เออ
นะฮะ
ะ
ครับ
อ่ะตอนนี้ถ้าใครอยากจะติดต่อแกรนด์ตอนนี้เอ่อนอกจากจะฟังเพลงติดตามงานละครแล้วสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานของแกรนนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท แกรนด์แฟนคลับ ดอท เน็ต ค่ะ หรือว่าจะเป็น
อ่า
เดอะสตาร์ ดอท จีเมมเบอร์ ดอท คอม ก็ได้ค่ะ
อ่าแล้วดิวล่ะ
ครับผมก็มีเว็บเหมือนกันครับผมดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ดิว ดอท สตาร์ ห้า ดอท คอม แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวกัสโซ ดอท คอม ครับผม
อ่า
อืม
ก็แวะเข้าไปทักทายไปติดตามความเคลื่อนไหวกันได้
ใช่ครับผมแล้วก็ ครับผมที่สำคัญก็คือ the star dot gmember dot com เนี่ยเราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทุกๆคนได้เลย The Star ทุกคนเลย
ใช่ค่ะ The Star ทุกรุ่นเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่บี้พี่รุจสิงโตแกนฟุกกิ่งได้หมด
นะฮะ
ใช่
เลยครับแล้วว่าใครมีอัลบั้มออกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะอัปเดตที่นี่หมดเลย
ค่ะ
อืมก็เป็นอีกช่องอีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามกันได้นะฮะ
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับดิวแล้วก็แกรนนะครับที่มานั่งคุยกับเราที่นี่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปแล้วก็ติดตามในส่วนของซีซั่นที่หกที่กำลังจะมาด้วยนะ
ค่ะ
ครับ โอเคนะฮะ วันนี้เดี๋ยวส่งเลยนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่
ขอบคุณคร
ครับสวัสัดีคร
บ
ะ
ับนะฮะก็พูดคุยกันไปแล้วเรียบร้อยนะฮะในส่วนของอ่าสองสมาชิกจากเวทีเดอะสตาร์ห้านั่นเองนะทั้งแกรนแล้วก็รวมถึงดิวด้วยนะครับเดี๋ยวเบรกโฆษณาครู่หนึ่งฮะหลังเบรกกลับมาส่งท้ายชั่วโมงนี้พร้อมๆกันนะฮะ
<laughs>
เมืองพัท